ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาวดีมากอ้นนะคะ หัวหน้าโครงการวิจัยย่อยที่ 16 การวิจัยและพัฒนายานไร้คนขับสำหรับฉีดพ่นสารทางการเกษตรแปลงใหญ่ค่ะตำบลควนรูอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลาค่ะ pain point เริ่มต้นจากการที่เกษตรกรเนี่ยค่ะทำการเกษตรแล้วเจอปัญหาในส่วนของการฉีดพ่นสารทางการเกษตรนะคะ เนื่องจากว่า ข้าวเล็บนกที่เกษตรกรทำเนี่ยค่ะมันมีปัญหาในส่วนของความสูงของต้นนะคะ ดังนั้นเวลาเกษตรกรลงไปฉีดพ่นสารทางการเกษตรเนี่ยค่ะจะไม่สามารถลงไปฉีดพ่นในแปลงนาได้นั่นก็คือเป็นปัญหาหนึ่งสำหรับการฉีดพ่นสารทางการเกษตรนะคะ ตัวนวัตกรรมที่เราออกแบบยานไร้คนขับตรงนี้ค่ะ เราออกแบบให้มีลักษณะแบบ6ใบพัด ปัจจัยที่มีผลต่อการออกแบบโดรนก็คือในส่วนของลม ลมภาคใต้ค่อนข้างแรงมากนะคะ ฉะนั้นทำให้การออกแบบแบบ6ใบพัดเนี่ยจึงเหมาะ ทำให้ยานเนี่ยสามารถพยุงตัวได้ในกรณีที่มีลมแรงขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถฉีดพ่นสารได้ตั้งแบบชนิดน้ำชนิดเม็ด รวมไปถึงการหว่านเมล็ดพันธุ์ได้ เพื่อ เข้ามาช่วยในการทำการเกษตรของเกษตรกรนะคะ และผลลัพธ์ที่เกิดจากการนำยานไร้คนขับเข้ามาช่วยในการทำการเกษตรนะคะ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือ 1 เรื่องของระยะเวลานะคะ เกษตรแปลงใหญ่ที่เราทำการทดลองเนี่ยค่ะทำการทดลองในพื้นที่ 20 ไร่นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้เกษตรกรในการ ฉีดพ่นปุ๋ยหรือว่าหว่านปุ๋ยในแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2 วันนะคะ โดยใช้เกษตรกรประมาณ4 คน ซึ่งใช้เวลาประมาณ 2 วันนะคะ แต่พอเป็นโดรนเข้ามาช่วยในการฉีดพ่นเนี่ยค่ะ จากระยะเวลา 2 วันเนี่ยค่ะมันจะเหลือแค่ 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะคะ แล้วก็ใช้คนฉีดพ่นแค่ 2 คน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบในส่วนของอัตราการจ้างงานเนี่ยค่ะ4 คนคนละวันละ 300 นะคะ กับ 2 คนวันละ 300 ค่าจ้างงานก็จะลดลงนะคะ เวลางานก็จะสามารถทำงานได้เยอะขึ้นนะคะค่ะแล้วก็สำหรับการทดลองฉีดพ่นออมูลนะคะ ซึ่ง 1 ไร่เนี่ยค่ะจากการที่เราฉีดพ่นให้เกษตรกรเนี่ยเราใช้เวลาในการฉีดพ่นแค่ประมาณ 2 นาทีครึ่งนะคะ ใช้สารนะคะข้อดีก็คือสามารถลดปริมาณน้ำลงไปได้เกือบเท่าตัวนะคะ หรือว่าเกือบ 10 เท่าด้วยซ้ำไป เพราะว่ากรณีที่ฉีดพ่น ออมูลเนี่ยค่ะ1ไร่เนี่ยเกษตรกรเดิมเนี่ยก็จะใช้คนฉีดพ่นจำนวน 2 คน ใช้เวลาประมาณ20ถึง25 นาทีต่อไร่นะคะ แล้วก็ใช้น้ำเนี่ยประมาณ60 ลิตรนะคะ แล้วก็ใช้ฮอร์โมนประมาณ 300 ซีซี แต่พอเป็นโดรนเนี่ยค่ะ เราใช้น้ำแค่ประมาณ 6 ลิตร ใช้ฮอร์โมนเท่าเดิมนะคะ 300 ซีเพราะว่าฮอร์โมนก็จะเป็นปัจจัยหลักของการเจริญเติบโตนะคะ ฉะนั้นเราเห็นได้ว่านอกจากการลดเวลาแล้วนะคะ การลดจำนวนคนในการทำงาน เรายังสามารถประหยัด พวกทรัพยากรต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะคะ หรือว่า เมล็ด สารทางการเกษตรนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกรณีของการฉีดฮอร์โมน ก็คือเราลดน้ำได้ถึง 10 เท่าตัวนะคะ ถ้าเป็นกรณีมาการหว่านปุ๋ยเม็ดเนี่ยค่ะ เราสามารถลดได้ประมาณต่อไร่เนี่ยประมาณ 2 กิโลนะคะ ฉะนั้นก็จะทำให้ปริมาณการใช้ปุ๋ยเนี่ยก็ลดลงด้วย ต้นทุนก็ลดลง สามารถเพิ่มเวลาในการทำงานได้ค่ะ
เมื่อใช้โดรนแล้วเนี่ยจะมีประโยชน์มากหนึ่งคือลดต้นทุนนะครับ แล้วก็การหว่านปุ๋ยการจัดการเนี่ยการจัดการแปลงนาเนี่ยจะสะดวกขึ้น ได้ผลผลิตเพิ่ม ได้อะไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ยได้ผลผลิตเพิ่มก็เพราะว่าการสม่ำเสมอของการหว่านโดรนเนี่ย ข้าวเนี่ยตอนข้าวจะได้รับปุ๋ยได้รับอาหารคือสม่ำเสมอจึงได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น